สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกแปด นะคะ เอฟ ซี แม่เพ็ญกามาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องตอนเช้าๆนะคะ เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางนะคะ ลาวคักๆหรือว่าลาวพัฒนานั่นเองเนาะของสี่เซียนแล้วก็ของอ่าแอดมารวยอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ อยู่ในนี้ หก สำนักนะคะ เอฟ ซี เนาะฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกสำนักทุกอาจารย์ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะคะ เอฟ ซี ทุกๆอย่างที่แม่เพนเอาตัวเลขของทุกเซียนทุกอาจารย์มานำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะก็ให้เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ เอาไปเทียบใส่หลายๆเซียนหลายๆอาจารย์กันเด้อจ้าเนาะอ่ะเฮาบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เดี๋ยวไปเพ่นใจ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งผลงานงวดวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ที่ผ่านมากันนะคะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเลข หก ตัวนะคะ ออกที่ ศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ตัวเลข ห้า ตัว หกสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่ ตัว สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง สาม ตัวบน ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สอง ตัวบน หนึ่งหนึ่ง ส่วน สอง ตัวล่างก็คือ สองศูนย์ นั่นเองเนาะ งวดที่แล้วเลขเบิ้ลนะคะ <coughs> งวดที่แล้วแม่เพนพูดกับ เอฟ ซี อยู่เนาะแม่เพนเห็นหลายๆอาจารย์ที่ให้กันเบิ้ลมานะคะแม่เพนว่าถ้าถ้าแม่เพนซื้อแม่เพนจะรูดเบิ้ลไปเลยนะคะ มาอีหลีเนาะอ่ะเฮามาเบิ่งของเซียนโคราชนะคะ งวดที่แล้วเนาะลาวพัฒนาของเซียนโคราชเนาะหรือว่าลาวคักๆให้ห้ากับหกบอมานะคะหกไปอยู่ข้างหน้าเนาะเลขห้าโลกอ่าเลขหกตัวข้างหน้านะคะหกศูนย์ศูนย์หกเนาะส่วนของเซียนอุดรวิ่งลูดเก้ากับแปดบอมาเลยเนาะค่ะบอเข่าลุดนะคะ ของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองเก้ามาที่หนึ่งนะคะหนึ่งมาบนเลขออกเบิ้ลนะคะ จับคู่บอเข่าเนาะส่วนของคุณพหัสก็หลุดนะคะบอเข่าค่ะ ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ วิ่งลูดบนให้มาสองอ่าบนล่างให้สองกับศูนย์เนาะแต่ว่าสองให้เน้นบนล่างให้เน้นศูนย์นะคะศูนย์มา อ่าศูนย์มาล่างนะคะ เอฟ ซี ศูนย์มาล่างสองมาบนโอ้ยขอโทษสองก็มาล่างศูนย์ก็มาล่างนะคะ เอฟ ซี เว้าผิดนะคะนี่ค่ะถ้าแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ถ้าผู้ใดเอาชุดสามตัวไปตัดเล่นก็จะได้ศูนย์สอง สองศูนย์นะคะเนาะเพราะว่าเลขสามตัวแม่เพ็ญเคยบอก เอฟ ซี ทางช่องว่าให้เอาไปตัดเล่นด้วยนะคะก็ถือว่าเข้าเด้อจ้ะเนาะ หลักร้อยเด่นศูนย์ศูนย์มาเนาะหลักสิบเด่นหนึ่งหนึ่งมา ส่วนหลักหน่วยของบนบอมานะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ ส่วนของแอดอ้อยพารวยเออของแอดมารวยนะคะแอดมารวยวิ่งรุ่นห้ากับหกงวดที่แล้วหลุดนะคะนี่ค่ะหกศูนย์ศูนย์หกไปอยู่เลขหน้าหกตัวนะคะบ่เข้าค่ะ เข้ามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ เท่าไหร่เอ่ย วันที่สิบแปดนะคะวันนี้เนาะ มาค่ะ เจ้าแรกมาก่อนเพี้ยนเลยค่ะพหัส Channel นะคะพหัส Channel อ่า วันนี้ให้มาลาวคักคักวิ่งลูดบนล่างเด่นที่หนึ่งรองศูนย์นะคะเด่นที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่ให้ชุดเน้นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็ชุดรองศูนย์หกศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดนะคะหกคู่ค่ะงวดนี้เนาะค่ะ ของคุณพหัสค่ะแก้มือจะได้บ่น้องวดนี้เนาะ ถามมาลุ้นน้ำกันค่ะว่าพหัส Channel จะแก้มือให้ เอฟ ซี ทางช่องใดบ่นะคะนี่ค่ะงวดที่แล้ววิ่งรูดสามกับเก้าหลุดนะคะบ่เข้าส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่นหนึ่งรองศูนย์ ก็จะจับคู่ชุดเน้นที่มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดส่วนชุดรองก็จะเป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดนะคะ ของพหัส Channel ได้แล้วเนาะลาวคักๆค่ะมาต่อของเซียนอุดร ส่วนเซียนอุดรวันนี้นะคะให้วิ่งรูดมาเด่นที่สามรองสองนะคะจับคู่ให้มีสองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้าเน้นที่สามแปดเม็ดเดียวนะคะของเซียนอุดรค่ะส่วนชุดสามตัวบนให้มาเก้าสามแปดค่ะเนาะ ให้มาเก้าสามแปดเม็ดเดียวนะคะของเซียนอุดรค่ะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วค่ะของเซียนอุดรก็หลุดเหมือนกันนะคะวิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดเนาะของพหัส Channel ก็หลุดของเซียนอุดรก็หลุดนะคะ งวดนี้เซียนอุดรก็ให้มาใหม่แล้วค่ะวิ่งลูดเด่นที่สามรองสองจับคู่มีสองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้าเน้นให้ที่สามแปดนะคะเม็ดเดียวเน้นที่สามแปด สามตัวบนให้มาเก้าสามแปดนั่นเองค่ะเนาะ มาแคปหน้าจอเด้อค่ะ งวดนี้สองสำนักเนาะงวดที่แล้วหลุด ทั้งพหัส channel และเซียนอุดรเนาะค่ะ วันที่สิบสิบสิบอ่าอะไรสิบสิบเอ็ดที่ผ่านมานะคะเนาะหลุดไปทั้งสองเซียนเลย ทั้งวิ่งรูดจับคู่นะคะ ตัววิ่งตัวรูดก็หลุดหมดเลยเนาะอ่ะงวดนี้ขอให้ปังๆค่ะ มาค่ะเรามาเอาต่อของ เซียนโคราชนะคะ สำหรับเซียนโคราชวิ่งรูดบนล่างงวดนี้เด่นที่หนึ่งรองเก้าจับคู่มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสี่และเก้าแปดก็จะเน้นที่หนึ่งสี่เม็ดเดียว ชุดสามตัวบนมีเก้าหนึ่งสี่นะคะ เม็ดเดียวค่ะเซียนโคราชนะคะ งวดที่แล้วเซียนโคราชก็หลุดเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี บอกเขาเนาะให้มาห้ากับหกหลุดเหมือนกันค่ะงวดนี้วิ่งรูดเด่นหนึ่งรองเก้าจับคู่ให้มีหนึ่งสี่หนึ่งแปดแล้วก็เก้าสี่เก้าแปดเน้นที่หนึ่งสี่เม็ดเดียว ส่วนชุดสามตัวบนนะคะมีเก้าหนึ่งสี่นั่นเองค่ะ อย่าลืมว่าชุดสามตัวก็อย่าเอาลืมอย่าลืมว่าเอาไปตัดเล่นกันด้วยนะคะ ถ้าบ่มีในนี้นะคะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่สำหรับของเซียนเชียงใหม่นั่นเอง วันนี้ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ศูนย์รองสี่นะคะ จับคู่ให้มีศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่เจ็ด แล้วก็สี่เก้า เน้นที่ศูนย์เก้าเม็ดเดียว ชุดสามตัวบน สี่ศูนย์เก้า เม็ดเดียวนะคะ ส่วนงวดที่แล้ว ของเซียนเชียงใหม่เข้าวิ่งรูดตัวเด่นเนาะมาบนแต่ว่าจับคู่กับเขางวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ศูนย์รองสี่จับคู่ให้มีศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า และก็สี่เจ็ด สี่เก้า เน้นที่ศูนย์เก้าเม็ดเดียว ส่วนชุดสามตัวบนก็คือสี่ศูนย์เก้าเม็ดเดียวนั่นเองค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอได้กันหรือยังคะ ไปต่อเนาะ มาต่อที่ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์กันเลยนะคะ สำหรับแนวทางนะคะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดนี้ ให้มาบนวิ่งสี่เม็ดเดียว ชุดสามตัวบนให้มาศูนย์สี่สี่ ชุดอ่า สองตัวก็จะมีสองตัวบนเนาะสี่สี่ สี่ศูนย์ สี่สองเน้นที่สี่ศูนย์นะคะสำหรับบนเนาะมีสามคู่ ส่วนล่างนะคะล่างวิ่งห้าเม็ดเดียว จับคู่มีห้าศูนย์กับห้าสองเน้นที่ห้าศูนย์เม็ดเดียวนะคะ นี่ค่ะส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะบนวิ่งสองบเข่างวดที่แล้วเนาะแต่ว่าล่างเข่านะคะศูนย์นี่ค่ะแต่ว่าจับคู่ถ้าผู้ใดเอาชุดสามตัวไปตัดเล่นก็จะได้ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นั่นเองนะคะเพราะว่าสองกับศูนย์มากันชนกันทั้งหลักหน่วยหลักร้อยนะคะ เอฟ ซี เนาะ กลับมาชนทั้งตัววิ่งตัวรูดด้วยนะคะ มาด้วยกันเลยเนาะ อ่ะ เด่นสองกับศูนย์มากเลยงวดที่แล้ว ส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่สี่บน เม็ดเดียว จับคู่ชุดสามตัวมีศูนย์ สี่ สี่ ชุดสองตัวมีสี่ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สอง แล้วก็เน้นที่สี่ ศูนย์ ส่วนห้าเอ่อส่วนล่างค่ะ ล่างวิ่งห้าเม็ดเดียว จับคู่ห้าศูนย์ ห้าสอง เน้นที่ห้าศูนย์เม็ดเดียวนะคะ อ่ะมาต่อที่ของแอดมารวยนะคะสำหรับของแอดมารวยวันนี้ วิ่งรูดบนล่างให้มาสี่กับห้าจับคู่สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่สอง ห้าสอง สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่แปด ห้าแปด แล้วก็สี่เก้า ห้าเก้านะคะ อันนี้เพิ่นเพิ่นเขียนเพิ่นจะเขียนหาเจ็ดบบุ แต่ว่าเห็นเพิ่นเขียนหาหกแม่เพิ่นก็เลยเอามาใส่ อันนี้อาจจะเป็นเพิ่นหลงเนาะเพิ่นอาจจะเขียนหาเจ็ดเพราะว่าเพิ่นจับคู่แบบนี้ให้ทุกงวดเนาะ สี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่สองห้าสอง สี่เจ็ดห้าเจ็ดจังซี่เนาะแต่ว่าอันตรงนี้เพิ่นเขียนหาหกนะคะแม่เพิ่นก็เลยเอามาใส่ตัวนี้ให้เบิ่งเนาะเพื่อว่าเพิ่นหลงแล้วมันจะมานะคะห้าหกเนาะ ก็จะเน้นที่สี่เก้ากับห้าเก้านะคะงวดนี้ งวดนี้เน้นที่สี่เก้ากับห้าเก้าจ้าเนาะ ส่วนงวดที่แล้ว แอดมารวยให้ห้ากับหกหลุดนะคะบอกเขาเนาะงวดนี้ให้สี่กับห้าจับคู่มีสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่สองห้าสอง สี่เจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็ สี่แปดห้าแปด สี่เก้าห้าเก้าส่วนห้าหกกันไว้นะคะเพราะว่าเพิ่นหลงเขียนให้เนาะ เน้นที่สี่เก้ากับห้าเก้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ แคปหน้าจอของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แล้วก็ของแอดมารวย สำหรับลาวพัฒนาวันที่สิบแปดวันนี้นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันยกช่องจ้า แคปหน้าจอได้กันหรือยังคะเดี๋ยวแม่เพ็ญใจ เอฟ ซี ทั้งช่องมาทวนคืนค่ะ ของ หมอดูเลขเด็ดนะคะแม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปเมื่อวานนี้แล้วนะคะวันที่สิบเจ็ดนะคะลาวพัฒนาแต่ไว้แม่เพ็ญย่าน เอฟ ซี ทั้งช่องบ่ได้เบิ่งเมื่อวานนี้เนาะก็เอามาให้เบิ่งอยู่ในคลิปนี้กันน้ำแน่นะคะให้ย้อนไปเบิ่งเด้อคลิปเต็มนะคะ เอฟ ซี เนาะคลิปเต็มลาวพัฒนาของแอดอ้อยพารวยแล้วก็ของหมอดูเลขเด็ดนะคะแม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตอนเช้าคลิปแรกของวันที่สิบเจ็ดเลยนะคะ อ่ะแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับลาวพัฒนาของแอด อ้อยพารวยและหมอดูเลขเด็ดเนาะค่ะแม่เพ็ญจะบ่อธิบายเพราะว่าแม่เพ็ญได้ทำคลิปลงให้ไปแล้วนะคะอันนี้เอามาให้เบิ่งคร่าวๆเพราะว่าบางเทื่อ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งบ่เห็นคลิปนั้นนะคะ เนาะเพราะว่าคลิปฮานอยอาจจะทับถมไปจังซี่นะ อ่ะ อย่าลืมค่ะ ผู้ใดได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วนะคะ อยากจะกินซิมรสชาติส้มตำแซ่บๆนัวๆกับให้จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ มีตำมีทุกตำค่ะตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วเนาะครบวงจรเลยนะคะ ให้จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้นะคะ แล้วก็ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้แม่เพ่นกะขอลาไปก่อนค่ะ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางช่องและทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์นะคะ ขอให้ทุกท่าน ได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ ทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ